แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ อิงก็จะได้เห็นฝาแฝดของนบัสตัวเป็นๆเลยค่ะ
เรามีฝาแฝดจริงๆค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้แล้วมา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 ใกล้ถึงแล้ว
ชนไหมเนี่ย ทำไมเหมือนขนาดนี้
ใช่ไหมลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ
วินบาลเหมือนขนลุกก็เหมือนเกินเนาะ
ไม่ต้องร้องไห้
เหมือนมากนะบาส
อ้าว มีน้าคนใหม่แล้วลืม
อย่าร้องไม่ลืมหรอก สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องอิ๋งตัวดำ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะทุกคนคะอิงก็ได้ออกมานอกสถานที่แล้วค่ะและสิ่งที่น้องอิงมาวันนี้เนี่ยนะคะมันสำคัญมากๆค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าอิงดีใจมากที่สุดเลยค่ะวันนี้เพราะอิงเนี่ยจะได้มีน้าสองคนค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่านาบาสมีฝาแฝดค่ะทุกคน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะอิงไม่เคยเห็นเลยค่ะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะอิงก็จะได้เห็นฝาแฝดของนาบาสตัวเป็นๆเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อิงตรงนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปติดตามใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ของอิงตรงนี้ค่ะใครอยากให้รับ add ก็ทักแชทมานะคะอิงไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะว่านาบาสเนี่ยจะมีฝาแฝดไม่รู้นะคะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงหน้าตาเนี่ยเขาจะเหมือนนาบาสไหมพอได้ข่าวมาว่าเกิดวันเดียวกันด้วยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเรียกนาบาสมาคุยมานี่
ว่า
ไหนแฝดนาบาสอะ
คนค่ะต้องบอกก่อนว่าบาร์ตี้ไม่คิดเหมือนกันว่าตั้งแต่โตนะคะจะได้มาเจอฝาแฝดเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะซึ่งบาร์ตี้ได้ไปเจอตัวมันแล้วนะคะหน้าเหมือนมากดีใจไหมที่จะมีน้าสองคน
แต่ว่ายังเห็นมากเพราะหนูไม่เคยรู้เลยว่านาบาสมีแฝดอะ
นี่ก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะทุกคนค่ะแม่ก็ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อเลยค่ะจนได้มาพิสูจน์กับตัวเองว่าเรามีฝาแฝดจริงๆค่ะและอีกนะคะก็จะได้มีน้าสองคนนะคะคนหนึ่งเอาไว้ดุอีกคนหนึ่งเอาไว้ด่า
อ่ะก่อนคนนึงก็ดุคนนึงก็ปลอบใจ
ใครอยากดูนะคะอิงเนี่ยจะมีน้าสองคนก็กดไลค์เข้ามาค่ะเดี๋ยวจะพาน้องอิงนะคะเข้าไปดูกันว่าคนคนนี้หน้าเหมือนบาร์ตี้จริงไหมและเป็นฝาแฝดจริงหรือเปล่าต้องไปดู
ไหนไหนเอากลัว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้แล้วมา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 ใกล้ถึงแล้ว
ชนไหมเนี่ย เพราะอิงเนี่ยจะได้มีน้าสองคนค่ะ ทำไมเหมือนขนาดนี้
ใช่ไหมลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ
วินบาลเหมือนขนลุกก็เหมือนเกินเนาะเหมือนอามัดอีกร่างหนึ่งเลยอะ
ไม่ต้องร้องไห้ก็เข้าไปใกล้ๆสิเข้าไปใกล้ๆสิเหมือนไหม
เหมือนมากนะบาส
เรานั่งใกล้กันด้วยนะ
แล้วเหมือนมากน้าสองคนหรือเปล่านะบาสต้องกลับไปถามแม่ให้ชัวร์ๆนะ
ต้องถามแม่เนาะว่ามีฝาแฝดไหม แล้วถ้ามีน้าสองคนจะเกิดอะไรขึ้น
ปอนก็จะมีแฟนสองคน
ปอนต้องมีแฟนคนเดียวสิ เหมือนไหมเอาดีๆ เหมือนแบบเหมือนมากเหมือนตอนที่อายุแบบหกปีที่แล้ว
เหมือน
สรุปอิงจะมีน้าสองคนจริงหรือไม่ และปอจะมีเมียสองคนจริงหรือไม่ และเจจะมีพี่สาวสองคนจริงหรือไม่ ไม่เอาเลขห้านะคะ เจวันนี้งดหวยก่อนค่ะ เออ ต่อจากนี้นะคะ เวลาจะไปเรียนหรือไปที่ไหนนะคะ ก็จะมีน้าทั้งสองคนคอยบอกคอยสอนตลอดเวลา คนนี้จะเป็นคนดุ คนนี้จะเป็นคนด่า เหมือนแค่ไหน ถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
เหมือนเกิน
เพราะฉะนั้นนะคะ ได้เจอฝาแฝดบาร์ตี้ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็ให้น้องอิงเนี่ยเลี้ยงอาถามก่อนว่าวันนี้จะพาไปไหนบ้าง
จะพาไป
กินยำ
ไป
มีน้าคนใหม่แล้วลืม
อย่าร้องหนูไม่ลืมหรอกนะบาสเป็นคนจ่ายมันก็ต้องไปอยู่แล้ว
อุ้ยรักคนจ่าย อิงด้วยความดีใจอะไรอ่ะพาสั่งไม่ยั้งเลย
จ้าสั่งบานจ่ายไงหนูไม่ได้เป็นคนจ่ายก็เลย
นี่เหรอฉลองให้กับน้าใหม่
ใช่
หลังจากที่กินขนมหวานเสร็จก็จะไปกินยำนะคะ อ้ำ อิงแกล้งเล่นรู้แหละว่ารักอ่ะ
โอ้ยก็รักนั่นแหละ นี่พอ
ดูก็รู้แหละว่ารักนาทั้งสองคน <laughs> จะบอกว่าบิงซูที่ร้าน After You อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก เวลาที่เราได้มาเจออะไรแบบมีความสุขแล้วมากินของหวานอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันทำให้เราอะค่ะ อยากทำงานมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้น คือขนาดเราอัดคลิปนั่งยังไม่สนใจเราอะคือนางสนใจแบบน้าใหม่มากกว่า ได้มาเจอแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนมีน้าอีกคนนึงนบาเนี่ยเอาไว้ด่าเนี่ยเอาไว้ปลอบเนี้ย
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อได้เจอฝาแฝดหนู
เหมือนมาก ถ้าเกิดให้น้องก็แบบว่าใส่วงใส่วิกแต่งนงแต่งหน้านะ พาน้องก็ไปทำศัลยกรรมเกาหลีนะเหมือนมาก
เฮ้ยแม่ เหมือนเกินไปอ่ะแล้วอิงไงดูเออวันนี้เราถามแม่หนูแม่หนูบอกว่ารู้ไหมแม่หนูไม่เชื่ออีกแล้วขนาดเห็นแบบตัวเป็นๆอ่ะแล้วอิงคือแบบเห่อไม่หยุดดู
เธอแต่ เออ
ไปไหนก็ไปด้วยจับมือนั่งใกล้ตลอด
อาปาปาปาเดี๋ยวเรานะคะก็จะพาไปกินยำกันนะคะ น้องกัดนะคะเขาเป็นอะไรนะบาริสต้าอยู่ที่หัวหินนะคะเป็นคนแบบชงกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะใครไปหัวหินแถวไหนนะคะหัวหินห้าสิบเอ็ดนะคะก็จะเจอ
คือถ้าเกิดนับย้อนเวลากลับไปนะ time machine กลับไปนะคือหน้าเหมือนกันเดะเออแต่ว่าตอนนี้บาร์ตี้เขาก็แบบว่ามีการ take ฮอร์โมนมีการแบบว่ากินแบบว่าพวกวิตามินผิวอะไรเงี้ยเนาะ
ศัลยกรรมเป็นล้านด้วยแม่
ก็เลยละมุนนีใช่ศัลยกรรมเป็นล้านด้วยก็เลยละมุนนีนะคะ
เออ
ตอนนี้เนี่ยอิงก็ถึงร้านยำแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็พาพี่กัสมากินนะคะ วันนี้เนี่ยให้สั่งจืดๆได้เลยค่ะเพราะว่า เลี้ยงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โคตรยำนะคะ สาขาห้วยขวาง
ว้าวเขาบอกว่าที่เนี่ยยำเด็ดแซ่บแต่ว่าเด็ดแค่ไหนก็ตามไม่แซ่บเท่าบาร์ตี้ค่ะอุ้ยแต่ละคนหน้าไม่ไม่เล่นกับกูเลยระหว่างรอกินยำนะคะวันนี้ขอสอบถามน้องอิงก่อนว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เราไปเที่ยวกันมาเยอะมาก
ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นค่ะที่ได้เจอแฝดของนบาสนะคะ
แล้วถามจริงว่าพอได้อยู่ใกล้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่กับนาบาสไหม
เจอกันนบาสเลยมองข้างอย่างนบาสเลย
อ๋อเหมือนคนกันเองไม่ใช่คนแปลกหน้าอ่ะตรงไหนที่เหมือนมั่ง
ไรผมหนึ่งโหนกคิ้ว หู ตามั้ง
ตาเหมือนหมดเลยอะก่อนที่น้องกัดเนี่ยเขาจะกลับที่หัวหินนะคะก็เลยพาแวะมากินยำนะคะแล้วก็พี่หญิงอะดีใจมากก็เลยให้พามาเจออิงพออิงเจอปุ๊บนางรู้สึกว่านางได้รับความอบอุ่นนางก็รู้สึกได้อยู่กับน้าอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่าหน้าตาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากๆแต่ต้องบอกกันนะคะว่าคนละพ่อคนละแม่เกิดวันที่หนึ่งเหมือนกันเกิดวันศุกร์เหมือนกันแต่เดือนและปีไม่เหมือนกันซึ่งบาร์ตี้อาจจะสี่สองเขาจะสี่สามซึ่งบาร์ตี้จะเป็นพี่หนึ่งปีนะคะผมพี่กายเขากินเสร็จเขาก็ต้องกลับแล้วนะเขาไม่ใช่จะอยู่กับเรานะ
หรอ ว่านอนนี่
ไม่ได้นอนไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังพามาเจอใหม่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอุ้ยอิงเศร้าไปเลยอะเป็นไรอะ
อ๋อหนูก็คิดว่าจะนอนกัน
ไม่ร้องก่อนก่อนไม่ร้องไม่ร้องอ่าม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 า กุ้งน่ากินมากปังมากโอ้โหมือนี้นักอิงเลี้ยงนะคะต้องจัดหนักๆอ่ะขอสักคำหนึ่งสิ อืมมาลาด้วยเป็นไงอร่อยไหมโคตรยำคือที่สุด
กรอบมากไม่คาวค่ะ
อ่ะกัดต้องลองชิม ตอนนี้เนี่ยก็ทานอะไรเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มไหม อ่าเดี๋ยวไงนะคะก็คือจะต้องส่งการ์ดกลับบ้านแล้วนะคะ ก็คืออีกเวลาอ่ะเดี๋ยวพี่กัดมาใหม่อ่ะก่อนกันก่อนก่อนกันก่อน เอ้ยน่ารักมากๆเดี๋ยวก่อนสามคนเจมถือ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ส่งน้องกัดกลับเนาะให้น้องเขาจะได้ไปทำงานต่อใครอยู่ที่หัวหินนะคะ ก็ไปได้นะคะ ร้านกาแฟริมหาดนะคะ ที่ซอยเลยนะ หัวหินห้าสิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปส่งกันป่ะให้อิงไปส่งด้วยตัวเองเลยจะได้แบบไม่เสียใจแล้วก็จะได้เจอกันใหม่ป่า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 เย้เจอกันนะ ป่าป่าส่งขึ้นรถบ๊ายบายเจอกันนะ love you ใครอยากให้ว่าถ่ายคลิปอีกนะคะ ก็มาได้นะบ๊ายบาย อืมเจอกันเจอกันเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย